สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง TONG แกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานแกะนะครับ ผมพระปิดตาองค์ลอยนะครับนี่นะครับ ขนาดสูงหนึ่งนิ้วนะครับ ผม เจาะรูอุดมวลสารด้วยนะครับ เป็นไม้ลูกค้าส่งมาทำนะครับ ผม สวยๆเลยนะครับ งานแกะองค์ลอยนะครับ ผม ท่านใดสนใจนะครับ มีไม้อยู่อยากสั่งทำนะครับจำนวนเยอะจำนวนน้อยนะครับ ผม แจ้งได้นะครับ ผม นี่ครับทางร้านรับทำวัตถุมงคลทุกรูปแบบนะครับ ผม ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้ที่ครับเบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หก หรือทาง ไลน์ก็เพิ่มเพื่อนในเบอร์โทรได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หก นะครับผม หรือทางเพจ Facebook นะพิมพ์ว่าร้านสยามพุทธาก็จะพบนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม